ตาบอกอะไรตาบอกเร็ว ตาแรงตาแรงนะ
ดูหน้าไปมา
บายดีไหมตาบายดีไหมอยากได้อะไรตาบอกมาเร็ว ตาอยากได้อะไรคะ
บ้านได้ทำผลไม้ทำผลไม้ จางนะใช่ไหม
อืม
ไม่เล้งไม่มีใครเปิด
เราลองถามที่น้องสาวที่ยะลาหาย
ถามเองถามเองถามเอง
ตาน้องสาวที่ไม่สบายอยู่โรงพยาบาลหายดีแล้วเหรอน้องกล้วยตา